สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 4 กรกฎาคม 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานของเรา ได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member กันด้วยนะครับก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ Line แอดของเราเลยหรือสำหรับใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์กันเข้ามาเลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง เทคนิคการเทรดต่างๆในกลุ่มของเราก็ได้นะครับมาเริ่มกันที่ภาพเดือนก่อนเลยดีกว่าครับภาพเดือนอย่างที่เราได้พูดคุยในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับบทวิเคราะห์ประจำเดือนนะครับก็รวมถึงภาพของสัปดาห์กันด้วยก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้รวมถึงชื่อเทรนด์ต่างๆนะครับที่เราจะพูดถึง ก็ได้อธิบายไว้ให้ในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับ ก็ลองไปติดตามรับชมกันดูนะ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของภาพเดือนนะครับตอนนี้ภาพเดือนอย่างที่บอกว่าปิดมาในลักษณะนี้ราคาลงมาปิดยืนต่ำกว่าคือถามว่าปิดยืนไหมไม่ได้ปิดยืนในส่วนของ MN2 แต่ต้องบอกว่าเป็นจุดที่เบรกลงมาในช่วงเวลาเนี่ยต้องบอกว่า2ปีที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าสามารถลงมาปิดยืนได้นะครับถ้าสามารถลงมาปิดยืนได้นั่นหมายความว่าจะเป็นการลงมานะครับต่ำกว่าจุดที่เป็นเทรนด์ของ MN2 เนี่ยในรอบตั้งแต่ปี 2019 ตอนนี้ 2022 ก็ต้องบอกว่าในรอบ 3 ปีครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเดือนนี้จะหลุดได้หรือไม่แต่ด้วยราคาเปิดครับ ราคาได้ลงมาเปิดนอก MN2 แล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสมีความน่าจะเป็นสูงครับที่จะทดสอบและลงกลับลงมาเล่นที่ MN1 อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเป้าหมายนะครับบริเวณสัก 1,720 ถึง 1,700 ครับอันนี้เป็นกรอบภาพของเดือนนะครับรายละเอียดเราได้คุยในบทวิเคราะห์ในส่วนของภาพสัปดาห์ไปแล้วนะครับทีนี้ถามว่าในรอบเดือนนี้แหละนี่คือเป้าหมายที่เรามองไว้เพราะฉะนั้นการปรับตัวลงมาแน่นอนครับต้องมีเทรนด์ต้องมีแนวโน้มด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกันตรงนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือกรอบทั้งเดือนต้องบอกก่อนอันนี้คือภาพคือแผนของทั้งเดือนนะครับเรามาดูในภาพของสัปดาห์กันบ้างครับถามว่าเอ๊ะในทั้งเดือนเนี่ยจะลงมาเมื่อไหร่นะครับถามว่าลงเมื่อไหร่ยังตอบไม่ได้นะครับแต่ถามว่าสัปดาห์นี้หรือเปล่าถ้าเกิดมองจากบทวิเคราะห์นะครับประจำสัปดาห์หรือสัญญาณที่เกิดขึ้นประจำสัปดาห์นะครับ อาจจะ ยังไม่ใช่เป็นสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่ามีสัญญาณอะไรครับสัญญาณกลับตัวเข้ามาในสัปดาห์นี้ด้วยมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์ครับช่วงต้องบอกว่าช่วงวันสุดท้ายเลยด้วยซ้ำช่วงท้ายของวันด้วยซ้ำที่มีแรงซื้อกลับมาใช่ไหมครับ แรงซื้อเข้ามาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเข้ามาสักประมาณ 2 ทุ่มเองใช่ไหมหลังจากที่มีการเบรก MN2 ลงมานะครับก็ถูกซื้อกลับเข้ามายืน ในเทรนด์ตัวนี้เพราะฉะนั้นเรายังมองอยู่ครับว่าสัปดาห์นี้อาจจะยังสัปดาห์นี้อาจจะยังพักก่อนนะครับอย่างที่เราได้คุยกันว่าสัปดาห์แรกอาจจะพักก่อนแล้วสัปดาห์ต่อไปอาจจะยกเล็กน้อยนะครับแล้วก็สัปดาห์3และสัปดาห์4เพื่อจบ ในภาพเดือนที่เรามองกันเอาไว้ว่ามีโอกาสปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับทีนี้ถามว่านั่นหมายถึงว่าต้นสัปดาห์เนี่ยต้นขออภัยครับต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีการพักก่อนพักยกตัวขึ้นมาแล้วไปจบเงื่อนไขเอาปลายเดือนอันนี้ก็เป็นไปได้ นะครับแต่ถามว่าเอ้ยมันไม่พักก่อนได้ไหมกระชากลงได้ไหมก็เป็นไปได้เช่นกัน นะครับคือน้ำหนักของภาพเดือนนี้ถ้ามองในภาพรวมของเดือนมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อมากกว่า นะครับ แต่ต้องใช้ภาพย่อยๆภาพเล็กเนี่ยคอยประกอบ คอยหาจังหวะคอยหาสัญญาณว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ ราคาจะยกขึ้นมาไหมจะยกขึ้นมาสูงแค่ไหนหรือจะพลิกตัวลงมาเลยนะครับอันนี้ให้ภาพตรงนี้เอาไว้ก่อนอันนี้คือภาพรวมของภาพใหญ่ที่เราจะต้องติดตามนะครับมาที่ภาพของ Day ครับเทรนด์ของ Day อย่างที่บอกว่าเทรนด์เนี่ยด้วยเทรนด์หลักยังเป็นเทรนด์ทิศทางของขาลงอยู่นะครับ ก็ยังเป็นเทรนด์ทิศทางของขาลงอยู่เพราะฉะนั้นในส่วนของเทรนด์ทิศทางขาลงตรงนี้นะครับราคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมได้ปรับตัวนี้นะครับเส้นผมหายไป ผมจำได้ว่าผมตั้งเทรนด์เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปตั้งเทรนด์ให้หลังจากวิเคราะห์จบอีกทีแล้วกันเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับมันจะมี D2 ตรงนี้ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ในโซนเดิมของเราตรงนี้เราได้ปรับเป็น D3 นะครับก็นั่นหมายความว่าแกนของเราเดิมทีตรงนี้เป็น D2 ใช่ไหมตอนนี้ผมขอเรียกมันเป็น D3 ละกันและ D2 นะครับได้ปรับตัวขึ้นมาเป็นแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น D1 D2 D3 นะครับตอนนี้ผมมองว่าราคาคิดว่าจะมีโอกาสนะครับที่จะไม่ผ่านในส่วนของ D2 และปรับตัวทิ้งตัวลงมานะครับในเทรนด์ของ Day ผมอย่างที่ผมบอกเส้นไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวผมเซตให้ใหม่แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวในส่วนของใน4ชั่วโมงน่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับสำหรับเทรนด์และก็ราคาที่ทดสอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักครับว่าจะมายังมีโอกาสหลุดลงมาเล่นเป้าด้านล่างนะครับสำหรับ2เป้า1720นะครับและ1700โดยประมาณนะครับส่วน detail ลึกๆรายละเอียดว่าเป๊ะๆเท่าไหร่เนี่ยให้ราคาปรับตัวลงมาให้เห็นกรอบราคาก่อนนะครับซึ่งสิ่งที่ผมกำลังตามอยู่ก็คือการเกิดขึ้นในชุดที่เป็น direction แบบนี้นะครับก็คาดว่าจะเป็นโอกาสที่เป็น direction เข้าชุดนี้นะครับหลังจากที่ผ่านช่วงของการพักฐานมาแล้วร่วมๆ1เดือนนะครับเพราะนั้นให้โอกาสครับว่าจะยังมีโอกาสปรับตัวลงต่อที่เป้าหมาย 1720 เป็นเป้าแรกนะครับมากันที่ในส่วนของภาพ 4 ชั่วโมงครับก็มาปรับแผนกันในช่วงก็เห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมครับตอนนี้แนวต้านนะครับให้กันเอาไว้บริเวณ 1,820 ครับเป็นแนวต้านนะครับ 1,820 เป็นแนวต้านต้านแรกนะครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดจะไปถึงจุดเปลี่ยนเทรนด์จริงๆเนี่ยตรงนี้มันอยู่บริเวณ 1,860 นู่นแหละนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปทีละต้านครับว่าต้านไหนเนี่ยจะเป็นต้านที่รับอยู่นะครับก็ค่อยๆปรับแผนไล่ราคากันเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าจุดเนี้ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นการเบรกนะครับกรอบของราคา เกิดขึ้นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าเราได้ติดตามกันมาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราได้ติดตามเล่นในกรอบราคานี้กันมาโดยตลอดนะครับก็เล่นสั้นเก็บสั้นกันไปแต่ทีนี้ ต้องบอกว่าเมื่อวันศุกร์ครับราคามีการเบรกเกิดขึ้นนะครับด้วยส่วนของ4ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่า4ชั่วโมงไปยืนจริงครับแต่ว่านี่แหละแรงซื้อตัวนี้นี่แหละที่ทำให้ตัวของวีเองเนี่ย สะบัดหางขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันได้เบรกมาละเราได้เห็นการออกมาเปิดราคาเปิดของเดือนเนี่ยออกนอกในส่วนของ เทรนด์ MN ด้วยเพราะนั้นน้ำหนักโดยภาพรวมเนี่ยผมจะยังให้ไปในทิศทางของการลงตามแนวโน้มของ day ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กรอบแนวต้านให้ไว้บริเวณ 1820 เป็นแนวต้านสำคัญนะก็ จริงๆในส่วนของแนวรับผมไม่อยากวางแนวรับเพราะว่าด้วยภาพที่เรามองเนี่ยมองเป็นการลงซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น 1780 เนี่ยตอนนี้เป็นกรอบแนวรับด้านล่างนะครับก็เป็นเป้าหมายสำหรับใครที่เล่นสั้นละกันนะครับแต่ว่าสำหรับผมมองภาพยาวมากกว่านะครับมองเป้า 1720 1720เสียมากกว่านะครับเป้าย่อยก็จะมี 1750 นะครับก็เดี๋ยวค่อยๆปรับค่อยๆวางกันไปในแต่ละ session ละกันอันนี้เรามองที่ภาพใหญ่ก่อนภาพใหญ่มันจะเห็นเป็นเป้าใหญ่ภาพใหญ่กันก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้น บริเวณ 1820 นะครับถ้าไม่สามารถปรับตัวทะลุขึ้นไปยืนได้นะครับก็ต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักนะครับมาในทิศทางของการลงซะมากกว่านะแต่ว่าต้องบอกว่าแท่งของ day ก็ปิดยกขึ้นมาน่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้ามองตามสัญญาณของ day ที่ปิดมาเนี่ย ถ้ามองกันที่ภาพ day นะสะบัดหางทิ้งไส้กันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า 1820 อาจจะรับไม่อยู่ได้ไหมก็ได้เพราะอย่างที่ผมบอกว่ายังไม่ต้องรีบใจร้อนนะครับแต่อาจจะมีไม้ติดมือไว้บ้างตามแนวโน้มก็ได้สำหรับคนเล่นยาวนะใครเล่นสั้นอาจจะรอดูก่อนให้ราคามันพลิกตัวเห็นเทรนในทิศทางขาลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่าตอนนี้เทรนที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นแค่ในส่วนของ day นะครับในส่วนของ4ชั่วโมงนะครับที่มีการปรับตัวลงมามีการทำ low เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะลงต่อนั่นแหละแต่ถ้าเกิดใครเล่นสั้นๆก็อาจจะหาจังหวะกลับตัวเข้ามาเพิ่มเข้ามาเติมอีกทีนึงเดี๋ยวไปดูในภาพชั่วโมงแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เอง ถามว่าราคาอย่างที่เรามองในภาพของสัปดาห์หรือในภาพของเดือนเรามองว่าช่วงต้นเดือนนะครับราคาอาจจะยกตัวปรับตัวขึ้นมาก่อน นะอาจจะยกตัวปรับตัวขึ้นมาก่อนแล้วไปลงปลายเดือนก็ได้ นะครับนะเราก็ปลายเดือนก็ทิ้งเพราะนั้นยังมีโอกาสนะครับกลับมาทดสอบ1850 1860ได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้มันคือกรอบมันคือแกลบของราคาที่มันยังมีโอกาสทดสอบได้ แต่ในภาพรวมแล้วยังให้ทิศทางของการลงมากกว่าเพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะยกตัวทดสอบแค่ไหนนะครับจะติดแค่1820แล้วลงเลยหรือจะขอขึ้นไปเล่น1850ก่อนแล้วลงอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะนั้นเรายังให้น้ำหนักครับว่ายังให้ระวังการพักฐานเพราะนั้นใครที่เล่นยาวอาจจะมีของติดมือบ้างแต่อย่าเพิ่งรีบหนักจนกว่าจะเห็นสัญญาณภาพเล็กอย่างเช่น1ชั่วโมงหรือ15นาทีปรับตัวทิ้งตัวไปในทิศทางของการลงแล้วค่อยหาจังหวะไล่จะดีกว่านะครับ มาดูที่ภาพของชั่วโมงครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าภาพชั่วโมงเนี่ย ยกตัวขึ้นมาเนี่ยมันเห็นการยกตัวขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับคือถ้าเกิดเรามองด้วยภาพ4ชั่วโมงมันจะเห็นการที่เป็นเทรนด์ปรับตัวลงมานะครับ ถ้ามอง4ชั่วโมงเนี่ยในภาพใหญ่เราก็เห็นการปรับตัวลงมาเหมือนกันแต่ว่าในภาพย่อยเนี่ยก็มีการยกตัวปรับตัว ขึ้นมาแถวนี้เพราะฉะนั้นถามว่าในโซนถ้าจะกลับตัวมีโอกาสกลับตัว1820ก็มีโอกาสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุด1820เข้าไปก็ไปเจอกันแถวแถว40นะครับแล้วก็60ก็จะเป็นต้านเดิมชุดเดิมแถวด้านบนนะครับก็แบ่งระยะเอาไว้แถวนี้แต่ทีนี้ถามว่าอย่างที่ผมบอกแหละเราไม่รู้ไอ้สิ่งที่มันยากก็คือไม่รู้ว่ามันจะกลับตรงไหนมันอาจจะติด1820แล้วทุบลงเลยก็ได้ ถูกไหมมันก็แล้วแต่มุมมองอีกแต่ถามว่าพอเป็นคนเล่นยาวพอคนเล่นยาวเนี่ยแน่นอนโซนแถวเนี้ยมันคือโซนที่มันมีโอกาสจะกลับตัวนะครับจากการยกตัวขึ้นมาแล้วทิ้งตัวก็ได้นะ อันนี้คือกรอบของเดือนทั้งเดือน เราไม่รู้เพราะฉะนั้นอาจจะมีของติดมือบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วพอราคายกตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมาก็มาดูจังหวะนะครับถ้า1820เอาไม่อยู่ก็มาดูจังหวะนะครับ ก็อาจจะใช้พฤติกรรมการกลับตัวนะครับ divergence หรืออะไรใดๆหรือสามเหลี่ยมหรือ triangle ตามพฤติกรรมสัญญาณกลับตัวที่ pattern ที่ แล้วแต่ประสบการณ์ของคนเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมจะเน้นไปทางแนวรับแนวต้านซะมากกว่าก็หาต้านหาสัญญาณแท่งเทียนที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้สัญญาณแท่งเทียนที่เป็นภาพใหญ่ไม่ว่าจะ day จะ week ก็ยังไม่เห็นนะครับเพราะ week ให้สัญญาณส่งซะมากกว่าส่งขึ้นไปหาแนวต้านซะมากกว่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่า มีของติดมือฝั่ง short ไว้บ้างเหมือนกันนะครับกลัวตกรถเหมือนกันเพราะว่าช่วงราคาเหวี่ยงช่วงที่มี volume เข้าแบบนี้บางทีจังหวะสัญญาณมันค่อนข้างที่จะไล่กันพอสมควรเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่จะเป็นมุมมองนะครับสำหรับทองคำของเราวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงครับ แต่ว่าอาจจะตามดูพฤติกรรมใกล้ชิดนิดนึงเพราะว่าวันศุกร์ยกตัวมาค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำของเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรา ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีกับเราก็ยังได้สิทธิ์ในส่วนของ member กันด้วยนะครับ ก็สามารถเช็คสิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member กันได้สำหรับเช้านี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบค่ำขอบคุณครับ